ครับมีอยู่สามประตูครับ ประตูแรกคือประตูนี้ก็คือปัจจุบันก็คืออยู่ตรงนี้ครับ ประตูที่สองคืออยู่ฝั่งนี้นะครับนะส่วนประตูที่สามคืออยู่ตรงนี้ครับ ก็คือเป็นประตูนั้นก็คือเป็นประตูสู่นานาชาติครับ เพราะว่าเป็นประตูที่เขามีการ trade หรือว่าค้าขายของจากยุโรปไปเอเชียเอเชียไปยุโรปนั่นเองครับ
Inside, archaeologists found four monasteries, four hundred residential buildings, and, uh, twenty churches.
โอเค ข้างในอ่า area ของนั้นนักโบราณคดีค้นพบโบสถ์สี่โบสถ์ด้วยกันนะครับผมแล้วก็อาคารสำคัญสำคัญอีกมากมาย หมายถึงว่านักสงฆ์อ่ะสี่สำนักสงฆ์โบสถ์อีกยี่สิบกว่าโบสถ์อยู่ภายในนี้ครับ
So this was the palace of the kings with its own fortification wall. And this was the, the main residence of the Bulgarian religious figure, the patriarch. And you can see the patriarch, uh, stayed a bit higher, and then the king stayed a bit lower.
โอเค อ่า อันนี้นะครับเน้นเป็นที่อยู่ของของของซาร์นะครับ ของเอ่อจักรพรรดินะ ก็จะมีป้อมปราการหมายถึงมีกำแพงล้อมรอบชั้นหนึ่งของตัวเองนะครับ นะ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของอ่าพระที่ออชเรียกง่ายๆสมเด็จพระสันตะปาปาของศาสนาเขาได้แหละครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าอ่าพระจะอยู่สูงกว่ากษัตริย์นะครับผมในตำแหน่งที่ตั้งของเขานะครับ
Now this is in, uh, ruins. It's not
สร้างร้อยไปแล้วนะครับ ส่วนที่รีวิวขึ้นมาใหม่ก็คือในส่วนของโบสถ์ครับที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยครับ
Inside, the painter painted it in a very modern way, not following the Orthodox rules of painting a church.
มันมีประตู ครับสีภาพสี fresco หรือว่าสีข้างในและภาพวาดข้างในครับ เป็นภาพวาดใหม่ทั้งหมดเลย ไม่ได้ดูจากเอกสารเก่าใดๆครับ เป็นภาพวาดแบบ modern ทั้งหมดนะครับในการในการทำครับ
Why? Because it was, uh, because it was painted during, uh, communism, and during communism, nothing connected to religion was allowed.
Why is that yeah?
Getting baptized in a church, uh, was not allowed. Getting married in a church was not allowed. So that's why he painted it in a very modern way. Not no saints, no icons inside.
เหตุผลที่เป็นเช่นนั้นเนื่องจากว่าตอนที่ painting อยู่เนี่ย painting ในช่วงที่เป็นคอมมิวนิสต์ครับคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นเป็นการที่ไม่ได้มีการเชื่อมโยง เพราะเขาไม่ได้อนุญาตให้ทำพิธีประกอบพิธีกรรมทางศาสนาแบบต้องดังนั้นเนี่ยแต่งงานในโบสถ์ก็ไม่ได้ทำพิธีศีลล้างบาปก็ไม่ได้ไอ้แบปติสต์แบปติสมาครับทำมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นอ่าที่มาว่าทำไมถึง paint ในแบบ modern way นั่นเองครับ
So now it's not a functioning, uh, church.
อ่าปัจจุบัน